สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสภาผีทุกท่าน วันนี้แอดมิน มีเรื่องมาฝาก ท่านผู้ฟังอีกแล้วนะครับ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ 1. ท้าวทศรถ จอมภูตหรือจอมคนธรรพ์ รักษาโลกด้านทิศบุรพา หรือทิศตะวันออก 2. ท้าววิรุฬหก จอมเทวดาหรือจอมกุมภัณฑ์ รักษาโลกด้านทิศทักษิณ หรือทิศใต้ 3. ท้าววิรูปักษ์ จอมนาค รักษาโลกด้านทิศปัจฉิม หรือทิศตะวันตก 4. ท้าวกุเวร หรือที่รู้จักกันดีว่าท้าวเวสสุวรรณโน จอมยักษ์ รักษาโลกด้านทิศอุดรหรือทิศเหนือ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เป็นเทวดาที่ดูแลรักษา ทุกสุขของมนุษย์ โลกไว้ทั้งสี่ทิศ และทำหน้าที่ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นแก่มนุษย์โลก ทั้งหลายทั้งปวง ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ